สวัสดีครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่ลานพญาศรีสัตตนาคราช จังหวัดนครพนมนะครับมาทำพิธีบวงสรวงเพื่อถวายแก่พญาศรีสัตตนาคราช ครับที่ จังหวัดนครพนมนะครับริมฝั่งแม่น้ำโขงแห่งนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมพิธีบวงสรวง พญาศรีสัตต นาคราชกันครับ
ณยามนี้เป็นยามอันเหมาะสมณฤกษ์นี้เป็นฤกษ์อันอุดมซึ่งคณะกระทรวงการคลังและผู้ประกาศข่าวเศรษฐกิจในวันนี้ได้ตระเตรียมไว้ซึ่งเครื่องมงคลวรามิตรอันจะได้ประกอบสักการกิจบำบวงบวงสรวงเป็นบรรณาการแด่เทพพรหมเทวดาทั้งหลายหมายมีองค์พระยาศรีสัตตนาคราชผู้เป็นประธานบัดนี้เพื่อเป็นการเฉลิมฤกษ์เบิกชัยบารมีขอเชิญท่านผู้เป็นประธานในพิธีได้จุดเทียนบูชาเป็นลำดับต้นเชิญครับ ท่านจึงได้เปล่งวาจานมัสการพระรัตนตรัยไหว้พระสวดมนต์ย่อโดยพร้อมเพรียงกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิโอ สาธุดุรา ฝูงมูเทพยดาเจ้า ทั้งหลายอันว่ายายอยู่ตัวเทตัวขอบเขตจักรวาลในสถานวิมานเหลี่ยมฟ้า ตั้งสี่หมกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่เมื งบาดาลไม่มีองค์พญาศรีสัตตนาคราชเจ้า ตนเป็นเขาเป็นประธานได้วายุรายาตกบาทออกจากวิมานลงมาสู่สถานมงคลอันฝูงข้าทั้งหลายไม่มีคณะกระทรวงการคลัง ผู้สื่อข่าวเศรษฐกิจทั้งหลายมวลนี้ได้ตาแต่งดาดีไว้ยังเครื่องสักกะจากคารวะตั้งไว้สองหน้าปะแก่นไทยแล้วขอ เชิญหมู่เทพตอนไทยทั้งหลายได้ลงมาโจมจับหับเอายังเครื่องสักกะจากคารวะของข้าพเจ้าทั้งหลายและได้ประสิทธิอำนวยอวยพรในสมฤทธิวิรุณไรในคำมักคำปรารถนาทุกคนทุกตนก็ข้าเทินสักเคกาเมจรูเปคิริสิขรัตเต จันตริเค วิมาเน ทิเปรเตจคาเมตรุวนกาเนเกหวัตุไมเคเต กุมมาเจยันตุเดวาชรัตระวิสเมยักขะกันดปนาคา ติทานตาสันติเกยังอธิวระวจนังสาธเม ปานันตุ ชยสาธุการกโร อายัมวดันตา ชยสาธุการกโร อายัมวดันตาชยสาธุการกโร อายัมปทานตา บัดนี้ขอให้ทุกท่านจงได้ตั้งจิตตั้งใจแล้วกล่าวคำบูชาว่าตามดังนี้ วันทิตวา
ทิตวา
อาจริยปาทัง
อาจริยาปะ
เมสกริยะ
เมตสักกริยะ
สัมพินทยายัง
ปัน
สัพพโทสัง
โต
วินัสสันติ
นัสสันติ
สิริเทพะ
นิเทพะ
อายวิโย
อายวิโย
ทะยามัง
ทยามัง
มเหสุรัง
มเหโสรัง
ปะทะวะสัง
ภวะ
วิสุทธเทเวศ
อิตุทะเทเวศ
สัพโพ ทิพยะ สังเคมันตุ มารสิทธิ โอม พระภูมิพระธรณี กรุงพาลี ตังปยะ ปริวรา เอหิ สัทธายะ อาคัจฉันตุ ปริพุนชันตุ สวหายะ นะมามิ สิรสา สิริสัตตะ ราชนาโค ปะทวิยัง ปริภารโต สุขะ สัมปติ สัพพทา สูปะ พยัญชนะ สัมปนัง ปริพุนชันตุ ข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุลครับ ขอถวายไว้ ซึ่งเครื่องมงคล วรามิตร ทั้งหลายเหล่านี้ ตลอดจน ส่วนแห่งบุญ ส่วนแห่งกุศล อันข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญ ไว้ดีแล้ว แด่เทพเทวา องค์พระยานาคา ในการอันข้าพเจ้า ได้มานอบน้อม สักการะขอพร ขอท่านทั้งหลาย โปรดจงรับทราบ กิจจพิธี และโปรดอำนวย ความสุขสวัสดี ให้บังเกิดมี แก่ข้าพเจ้า แก่ครอบครัวของข้าพเจ้า แก่กัลยาณมิตรของข้าพเจ้า สืบไปด้วยเถิด
บัดนี้ นางข้านจากนบนอบนิ้วเป่าก่อนมาสันเสียงเรื่องเอกองศาตนาคราชเจ้าบุตรเนายัง แห่ง นาที เอราปันทานวานีตาฝนนาคนาคังภากายาสีเขียวมรกตกะงำลำปกของเมืองอยู่กำโค้งเขตบ้านดานลานสร้างราชธานีกงเสียสัตนาผู้เป็นเขา นักว่าเส้น ยื มว่าเสินเยิมขออันเสินบารมีเจ้า มานำสู่อยู่ทรงให้สมดังประสงค์เจตจำนงสืบไว้ อย่าไล่ลาง จงเจริญ เด้อ กา เยนาวันจายาวจิตันสวามอิมังสิริสตนาคาราชนามกัง อาหังวันทามิสัพพทานสัพพัมสุขีภวันตุเม
โอ้นอสาธุเด้อกะละแม่นปวงข้า น้อมไหว้วันทาเจ้าพญานาคาผู้ยิ่งใหญ่ ขอได้อันเสินมาเนาอยู่คู่ลา ศรีสัตนาคาจอมนาคานาคาธิบดีใด อันชุลีอันชุลีดอกหนา เป็นพลาคุณเมืองเมืองเมืองงามลานสร้างเฮานี่เด้อ น้องขวัญอันสมควรบรบวนมาแล้วไหว้แก้วมิ่งเมืองให้กระเดืองว่าดิ่งพื้นกันสยาม ถึงยามงามดีทีนอละแม่นวันนี้ เลิกดีมงคลสาธุชนว่าลายลังห่วมใจใด บูซาว่าบูซาพร้อมทำลำแง่งว่าลำแง่งแน่ก่อนนะ จอมนาคาสีสัตนาโค
เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แดง
หมื่นเดโช เดชากาแก่ง แสงสองธรรมน้อมนำพระพุทธา ถือศีลภาวนารักษาบำเพ็ญเพียร
แดงจริงครับ แล้วพี่มีผ้าพันคอเบิร์นอาทิตย์แล้วพี่ลืมเอาไป ผ้าพันคอลืมเอาไป
พันกายาสีทองผ่องใส ผุดพองในมโนใจสู้คำสาธานำห้อยธรรมพระศาสดา บุญ หักษาพลาธรรมนำทาง โองนาทีที่พันดอนยังเอื่อยไหลไหลไหลกล่าวกับไทยน้อมเหนียวใจ นาคา พาสุธายังพื้นดินได้ต่อแผ่นแผ่นพื้นซ้ายเนียนยังมีเสียงแคนน้องถวาย ยิงและสายมายายยังโฮมเสียง เอาสำเนียงเสียงถวายองค์นาโค โอ สักกาเทิงให้บุญเลืองเลืองล้วน เสียงนวลนวลในเสียงแจ้งส่องไฟ ยอเป็นมาลายืนถวายขอองค์นาคาไทยคุ้มภัยข้านี้
ของบายสีตกแต่งแป้งสัน เป่ามางั้นฉลองเอบวงสรวง แต่ง น้อมพร้อมกันมาทั้งปวงขอให้ ลูกบวงสรวงสัน บาดาล
ผลสำเร็จการดังทวารขอ พร
โปรดจงได้หยิบยกเอาเคราะห์เข็ญเวรภัยอันตรายทั้งหลายของชนเหล่านี้ไปทิ้งอย่างสุดขอบเขตจักรวาลอย่าได้กลับมาแผ่วพานให้เป็นอันตรายเลยสาธุท้าวเทพภูมิฤทธิ์อันเสด็จลงมาเสวยอายุกุมธาตุจตุนมุนีทุกๆพระองค์จงลงมาเวียนเรียนรอบครอบทั่วธนูมังกรกุมินเมษพฤษภเมถุนกรกฎสิงหะกันตุลพฤศจิกในสิบสองราศีปีนี้จตุนมุนีต้องเคราะห์ต้องโพยต้องภัยต้องเคราะห์เสนียดจันไรต้องเคราะห์ตัวใดๆก็ดีวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาสวะหายตุขปตาจนิตุขาพยปตาจนิพยาโสกัปปตาจนิโสกาโหตุสัพเบบิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปดังปุญญสัมปดังสัพเพเดวานุโมตันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหนตุขัจฉันตุเดวตาคตาสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนรักขังพันธามิสัพพโส
พระโส
ขอให้ทุกท่านจงว่าตามเสสัง
เสสัง
มังคลัง
มังคลัง
ยาจามะ
ยาจามะ
ขอมงคลทั้งหลาย
ขอมงคลทั้งหลาย
ขอสิริทั้งหลาย
ขอสิริทั้งหลาย
ขอโภคะทั้งหลาย
ขอโภคะทั้งหลาย
ขอทานสารสมบัติ
ขอธนสารสมบัติ
พิพัฒนมงคล
พิพัฒนามงคล
ปัญญาบารมี
ปัญญาบารมี
ธรรมบารมี อันพึงจะเป็นของข้าพเจ้า ซึ่งมีอยู่ใน จักรวาลนี้ ทวีปทั้งสี่ ทิพยวิมาน ชั้นบาดาล ของพระคลัง มหาสมบัติ แห่งพระยาจักรพรรดิ ท้าวจตุโลกบาล เหล่าพระยานาคาธิบดี
เหล่าพญานาคา
อันมีในพระสัทธรรม
อันมีในพระสัทธรรม
แห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
แห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
โปรดจงประทาน
โปรดจงประทาน
ให้ลงมาประสิทธิ แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
เป็นผู้มีกำลัง
เป็นผู้มีกำลัง
ในการเลี้ยงชีพ
ในการเลี้ยงชีพ
สุจริตโดยชอบ
สุจริตโดยชอบ
เพื่อประกอบกิจการ
ประกอบกิจการ
เพื่อสารงานพระศาสนา
เพื่อสารงานพระ
ช่วยเทวดาทั้งหลาย
ช่วยเทวดา
ในทุกการ
ในทุกการ
ทุกวาน
ทุกวาน
ทุกเมื่อ
ทุกเมื่อ
ด้วยเทอญ
ด้วยเทอญ
สาธุรับเอาครับ
โอ้นอสาธุเด้อกาละแม่นปวงข้า น้อมไหว้วันทาเจ้าพญานาคาผู้ยิ่งใหญ่ ขอได้อัญเชิญมาเนาอยู่คูลา ศรีสัตตนาคาจอมนาฟ้านาคาที่บดีใด อันชุลีอันชุลีดอกหนา เป็นพลาคุณเมืองเมืองเมืองงามลานสร้างเฮาเด้อ น้องขวัญอันสมควรบ่ละบวน